ຢາກຫຼິ້ນເກມເນາະ.
ມື້ໜ້າມຶງບໍ່ຕ້ອງມາຢືມກູ.
จังหวะนี้ก็มาดีครับ เอ้ยหัวแตก หัวแตกก่อนละกัน หัวแตกก่อนละกันนะ มาดิ เออ มารถกู เอามา มา เอาแม่ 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 แลนมาเห็นหยัง เอา แม่งเก้าเก้าบวก เอา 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 โอ้ย เน็ตเบิด แม่งยิ่งไหนมีเงินก็เบิดแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดวะ อยากเล่นต่ออยากแก้แค้นบักฮานี่นะ CBC อีกบดแมงแรง เงินเบิดที่ไหนดีวะ อ๋อ ยืมเด็กกระโปง ยืมเด็กกระโปง เฮ้ยเจ็บ
ແມ່ນຫຍັງມຶງ?
เออ กูมีเรื่องรบกวนมึงเรื่องหนึ่งนะติ๊บ
ເລື່ອງຫຍັງອີກ? ບໍ່ວ່າເລື່ອງເງິນ.
ເອົາເລື່ອງດຽວຫັ້ນແຫຼະ ກູກະເນັດກູກະເບິດໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດໄດ້ຊັ້ນນະ ກູບໍ່ມີ <laughs> ບໍ່ມີກໍບໍ່ ກູຢືມຈັກ10,000ກີບມາຕິເດີ 10,000 ດຽວກູຈະເອົາໃຫ້ຄືນກໍໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ກູສົ່ງມຶງແນ່ນອນ ໂອເຄບໍ່ ເນາະ ເດີ.
ຜູ້ຢືມຕະຫຼອດ. ຄົບ ຢືມລະໃຊ້ເດີ້.
ໂອເຄ ໄດ້ ໄດ້ ຄົບໄວ້ແລ້ວກູຈະໃຊ້ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ 10,000ກີບໜຶ່ງ ເອີຍ ເນາະ ເນາະ. ມັນຈະໄປຍາກຫຍັງ ສ່ຳເດັກກະໂປກ ທຳມະດາ ຫຼັກເກົ້າໄວ້ທັນໃຈ ໃຜບໍ່ໃຊ້ ກູໃຊ້ເອງ. ຈັງຫວະນີ້ ສະປອນເຊີບໍ່ມີ ຫຼິ້ນເກມກ່ອນລະກັນ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ມາດີຄັບ ອ້າວ ມາດີ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ອ້າຍບັນດົນລະໄດ້ປານໃດຈະເອົາເงิນມາໃຊ້ກູ?
ເອີ ກູຍັງບໍ່ມີຊ້ຳຕິບ.
ແລ້ວມຶງມາຢືມເງິນກູເຮັດຫຍັງ?
ກູກໍຢືມໄປຊັ້ນແຫຼະ ກູບໍ່ມີເงิນເຕີມບັດ ກູກໍຢາກຫຼິ້ນເກມເນາະ.
ມື້ໜ້າມຶງບໍ່ຕ້ອງມາຢືມກູ.
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ກໍເປັນຈັ່ງໃດທຸกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดคลิปต้อนรับปีใหม่เนาะสองคนเฮาบ่มีคนเลยทุกคนก็เลยเฮ็ดแต่สองคนมีน้องสาวนะทุกคนนะชื่อตาตีบเนาะ โอเคทุกคนที่เฮาจะบ่มีเวลาลงคลิปก็ต้องขอโทษนำทุกคนเด้อมันเป็นแบบเวลาแบบขอโทษขอโทษเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เฮาได้เฮ็ดเวียกเนาะติบเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เรียนออนไลน์เนาะบ่ได้มีเวลาเลยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด-19เนาะทุกคนเนาะเฮามาเวียงก็มาเฮ็ดเวียกเนาะเดี๋ยวให้เฮ็ดเวียกแล้วเราจะกลับมาแคสเกมแล้วก็เฮ็ดคลิปต่อๆให้ทุกคนเบิ่งอะไรนะเฮาบ่ลืมแน่นอนโอเคเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละกันบาย.